นะครับ นะครับมันสิถอนกันยังเสียแล้วครับสองแสนห้าสนนราคามันนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ลุ่มครับมันเลยตัดยากนะครับอ้อยนำให้เจ้าของหรอกสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรเพราะมันได้ตัดใบมีดบ่บัดเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนซับใบมีดบ่
น้ำมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วครับ
โอ้อันนี้มาเบิ่งศึกษาไว้เด้อว่าจ่าหลายเทื่อแล้วอยู่ให้ มันไปบ่ถึงล้านจักเทื่อบ่มีเงิน <laughs> ดูเครื่องตัดอ้อยพ่วงข้างรถไถ นี่เบิ่งเบิ่งกันผู้สาวเฮาหน้าปลาเนี่ยไปเบิ่งได้ครับช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตร คันบ้านเฮากับบ้านท้องเบิ่งอยู่มันสิได้อยู่ สองแสน อยู่ดอก <laughs> เออ ผมอยู่บ้านนาเล่าเนี่ยครับผมลูกชายคู่ค่ำเนี่ย ลูกชายใหญ่เพิ่น
นั่นนั่นเราสิ
ครับ มันบูจักกันดอกแต่ว่าคนอยู่บ้านผมกับบูจักผมหรอกนะ ผมไปเรียนเกือบ ยี่สิบกว่าปีแล้วผมจึงกลับขึ้นมาบ้าน ลูกลูกรุ่นหลานรุ่นรุ่นน้องบ่รู้จักกันแล้ว
บ่ได้ถ่ายตอนตัดแม่นว่าจั่นเนาะ
ตอนไหนก็ได้ก็จะตัดก็ได้ผมสิมาเบิ่งรถอันนี้
ลุกขึ้นตัดให้เพิ่นให้หัวหน้าเพิ่นทายจักบาทโอ้มันตัดเลย
จังว่าตอนรถตัดแม่นบ่ทันได้ได้แม่นบ่จ้ะ
อืม
บ่
แม่น
ก็สิถ่ายเบิ่งรถตัดแล้วก็เว้าไปก่อนเรื่อยๆบ่เป็นหยังดอก
ตาพ่วงก็ตัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
อ้อยเพิ่นอ้อยร่มหมด
เพิ่นสร้างไว้บ่บัดนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นใส่รถสร้างบ่บัดนี้
ใส่อยู่จ้ะรถ
สางอยู่ค่ะรถสาง เพิ่นแล้วแปลงนี้บัดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบ้านหมู่บักล้าน
อ๋อ
เพิ่นก็เลยสิไปสางขาทั้งคุณนะคะ
บ้านหมู่บักล้าน
ค่ะ
อ้อยก็มีทั้งหมด
อ้อยเขาแก่เพิ่นน่ะล่ะค่ะ
ไปซื้อไว้หลายตัวนี้
จ้า
พอผมไปลักทายลูกสาวเพิ่นกับอันน้องลูกชายเพิ่นไปใส่ปุ๋ยอ้อย
อ๋อ
<laughs> อยู่แปลงพุ่นอยู่ทั้งไห้ผมอยู่
จ้า
ก็เลยว่าเอ้ย ก็เลยลงมาพอเพิ่นมีอ้อยหลายอยู่เด้ครับเนาะตั้ง สามพัน ตัน สี่พัน
จ้า
ตัน อ้อยเพิ่นงามอยู่ครับ
แล้วแล้วล่ะ
งามอยู่ค่ะ
เก็บไว้ว่าซั่นเพิ่นว่า
จะใส่เครื่องนี้ได้จากการปริมาณของผลรับได้หลายกว่าทุกครั้ง
ประหยัดค่าใช้จ่ายลงไปครึ่ง
ประหยัดค่าใช้จ่าย
มันก็ประหยัดอยู่แต่ว่าใจนึงเฮาก็อยากรักษาคนงานนำเด้ เพิ่นได้อยู่อาศัยนำเฮา ก็สองจิตแต่ของผมมันคนบ่หลายของผมมันมันบ่กี่ร้อยตันเอง
อันนี้ตัดก็มีแค่นี้คือเก่า
แต่ว่าก็หายากยากเด้ หาคนงาน เลยเลยพามาเบิ่งเครื่องตัดของช้าง tractor แต่ว่าไอ้น้องผมมันบอกว่าจังซี่แกบอกว่า มันก็บ่แล้ว ก็ได้ใช้คนงานคือเก่าจังซี่นะก็ย้านคนงานเสียใจ
แต่ว่า
ว่าสิบ่ได้อาศัยเพิ่นแล้ว
แต่ว่าก็ได้
<laughs> พอเอาเอารถมาใส่แล้วเขาเจ้าก็สิบอกว่าคือสิบ่ได้พึ่งพาอาศัยเฮาดอกจังซี่นะ
จ้า
ก็เลยสิไป
แต่มันก็ได้ใส่คนเก็บคือเก่าเหรอ
ก็เก็บอยู่แต่ว่าก็ใส่ลูกผสมก็ได้ แต่ผมยุไอ้เพิ่นเอารถตัดพุ่นเด้ ให้มันแล้วแต่ว่ามันก็เราก็ว่ามันบ่แล้วก็สิใส่คนอีกคือเก่า เออ เออสีเอารถแป๊บเดียว สีแล้วก็ตรงเอามันเห็นไงผมมาเฮ็ด สามพัน ห้าพัน ตันเนี่ยมันมันเข้าท่าอยู่ เออ แต่ว่าคนงานที่อยู่กับเฮาล่ะ
ตกงานนี่แหล้ว
<coughs> ที่ตรงงาน ก็ผมก็ประสบปัญหาเด้บ่แม่นหยังเด้ เกี่ยวข้าว
เป็นจั่งใดล่ะ
ผมก็เลย ให้พ่อไปซื้อรถเลย แต่ว่ายามเขาเจ้าก็โกงราคาเฮาโพดนะ มื้อหนึ่งสี่ห้าร้อยพุ่นเด้ ก็เลยแก้ปัญหาได้อยู่ให้หน้าแต่ให้อ้อยแก้บ่ได้แก้ปัญหาบ่ทันได้ได้ แต่ว่าก็คิดพออยู่ดอกยามบ่มีก็ได้
เกี่ยวข้าวมันเป็น เป็นแบบที่ว่าถ้าเอาบ่ทันก็บ่ทันนะ
เออบ่ทันก็บ่ทัน
เขาเจ้าก็เลยโกงได้ บัดนี้
<laughs> กับกับอีกอย่างหนึงอันผมถือกันพ่อเราถือกันรถ เกี่ยวของข้างนอกโกงอะนะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ตั้งแต่ แต่ว่านี่ก็ก็บ่ทันอยู่ ผมก็ว่ามันดีอยู่มันเครื่องจักรแต่ว่าปัญหามันก็คือแบบว่ามันก็มันก็บ่ทั่วคือกันล่ะ
คิวยาวก็รอไปรอไป ผู้ใด ได้
แล่นเข้าไปบ้านโนนทองบ่ฮอดแล่นออกมาเลยมันมันเกี่ยวบ่ไหว เกี่ยวหนี <laughs> ลักดี จะอยู่บ้านเจ้าของก็บ่แล้วแหม แต่ว่ารถตัดมันก็สิดีนะรถตัดอ้อยรถเกี่ยวข้าวก็ดี เนี่ยเพิ่นใช้บักพ่วงข้าง เวียนเอาทีละหน่อยทีละหน่อย มันมันติดปัญหาอย่างนี้ครับติดปัญหาคนงาน แต่ว่าคนงานเพิ่นมีคนงานจุไผจุมันเพิ่นก็สิอยู่นำกันเด้เฒ่าแก่เฮาสิบ่ข้ามหน้าข้ามตากันเด้ เพราะว่าเพิ่นเคยอยู่กับเฒ่าแก่นี่ เพิ่นก็สิอยู่ เฮาก็บ่ไปใช้นั่นครับแต่ของเฮาก็มีอยู่ สามสี่ คนก็ใช้ สามสี่ คนนี่แหละ อันนี้ขนาดรถจักแห้งพอ
อ่าเพียครับ
ห้าสิบ สองแสนห้าบ่
นามันสิออกคันใหญ่กว่าเก่าอยู่
เนี่ยเป็นแกเอา
เอาอีกสิออกอีกกันบ่
จ้ะ
ออกขั้นรถขั้นไงขั้นไงคอย
อ๋อ นี่นะครับ เพิ่นก็มาเวียนเอาอยู่นี่แหละ เดี๋ยวจะให้เบิ่งตอนตัดให้เพิ่นเซาเมื่อยกัน เฮ็ดให้อ้อยมันบ่คือนั่งอยู่ในห้องแอร์เด้อพี่น้องเอ้ย แต่นั่งในห้องห้องแอร์ก็ยังเมื่อยอยู่แหม มันบ่แม่นหยังเด้อ มันเปิดแอร์หนาวไหม มันเป็นซั่นเด้มันสำบาย แต่ว่ามาอยู่ไปมาอยู่จังซี่ก็คิดฮอดกรุงเทพว่ามัน มันมันเป็นลักษณะว่า คนเลยบ่อยากเฮ็ดงาน หนัก ยังไงก็อยู่ในห้องแอร์ดีกว่าได้เงินหน่อยก็ อยู่ในห้องแอร์ดีกว่า นะครับเอาเดี๋ยวคลิปนี้พามาดูนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิตัดให้เบิ่งเบิ่งเขาเจ้าเซาเมื่อยกัน เดี๋ยวมาเบิ่งไว้เป็นประดับความรู้ครับเพราะว่าเพราะว่ามัน มันมันบ่มันเคยมีแนวคิดว่าผมสิซื้อมาใส่อยู่คุยกับพ่ออยู่หลายฤดูกาลแล้วแต่ว่ามันไปบ่ถึงล้านแค่นั้นแหละ เพราะว่าน้องชายมันขัดแย้งทางความคิดว่า มันใส่มันก็บ่แล้ว นะครับ ของหน้าก็ใส่แต่ว่ามันก็บ่แล้วก็เลยบ่ซื้อ บ่ซื้อก็สิมีปัจจัยอยู่หนึ่งเงินบ่พอ <laughs> เงินบ่พอเงินบ่ทันได้ถึงกำลังบ่ทันได้ถึง นะครับเพิ่นก็เศร้าเมื่อยเนาะจังซี่แหละ อยู่บ้านนทองเหมือนเนาะครับเนาะ
จ้ะ
มันทีมงานกูมันอันเทียมบ่
บ่จ้ะ
คนละชุดนั่นบ่ ทีมงานกลุ่มมันเทียมกับคักเด้อบ้านนทองเฮา ผมไปทายนะว้าวว้าวว้าว สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ ไปเบิ่งอีกตัวอย่างหนึ่งครับของ ไร่ภูริพัฒน์นะครับของน้อง น้องฟ้นบ่ผมจำชื่อไปน้องฟ้นน้องเหมียวนะครับน้องเหมียวนี่เพิ่นจะเป็นรุ่นน้องผมล่ะ อยู่จบ อุดรพิษคือกันนะครับ ไปดูนะครับ ไปดูพี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีครับบ้านผม อุดรธานีเขตเลือกตั้งที่แปดเด้อพี่น้อง <coughs> ไปเบิ่งเงินเครื่องตัดแบบ อันนี้แหละครับ แนวคิดเท่าว่าเอาอันนี้แหละมาใส่แต่นี่เพิ่นเลยตัดในเบิ่ง นะครับ นะครับมันสิถอนกันยังเสียแหละครับสองแสนห้าสนนราคามันนะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นที่ที่ลุ่มครับมันเลยตัดยากนะครับอ้อยมันงาม อ้อยมันนั่นบำรุงถึงนะครับเนี่ยอ้อยมันจะ งามอ้อยเพิ่นใส่ขี้โมเล่ครับ ใส่กากอ้อยใส่ปุ๋ยแล้วเพิ่น เพิ่นเลยได้ตามมาตรฐานนะครับ แต่เนี่ย คนงานเพิ่นอยู่กับเพิ่นเนาะเพิ่นก็เลย นั่นเห็นบ่ครับ มันก็ลำบากอยู่ อันนี้มันสำหรับรถไถ หาสิบแรงคือจังไดนี่แหละนะครับ นี่เพิ่นก็สิว่าง เห็นบ่ครับ เพิ่นก็สิว่าง อ้อยมันงามไหมครับอ้อยมันงามหลายมันงอ มันก็เลยเพิ่นต้องจ้างคนมาซอย ถ้ามันอ้อยซื่อๆมันก็ง่ายอยู่ล่ะทีนี้อ้อยมันงามอีหลีครับสูงครับ สองเมตรกับสามเมตรสามเมตรได้อยู่